ยังยังเทวมนุสสานังมังคลันทายภาสิตังตัสสตัสสานุภาเวนะโหตุราชกุเลสุขังเยเยอารักขกาเทวตาตตาทาทิวาสิโนอิมินาธรรมทานเนนะสัพเพอัมเหหิปุชิตาสทาภัทรานิปัสสันตุสุขิตาโหนตุนิพยาอัปมัตตาจะอัมเหสุสัพเพราคันตุโนสัทธายัญจโนภาสมาเนหิกุสรังปสุตังพหุงตันโนเทวานุโมทันตุจิรังติทันตุสาตตังเยวาชลาภุชันทชาสังเสทโชปปาติกาอเวอาโหนตุสัพเพเตอนิคานิรุปัตถวาปัสสันตุอนวัชชานิมาจะสาวัจมาคมาจิรังติตตุโลกัสมิงสัมมาสัมพุทธศาสนังทัสเสนตังโสตวันตุนังมัคคังสัตตวิสุทธิยายาวพุทโธตินามัมปิโลกเชทัสสะตุโนสัมมาเทสิตธรรมัสสปวัตติมเหสิโนปัสสันอาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา